ครับสวัสดีครับ tank โปลิสครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้เอาของมาป้ายยาพี่ๆทุกท่านอีกแล้วนะครับมา คลิปนี้จะเป็น เสื้อปลอกเกาะนะครับนี่จะเอาไม้ดู2รุ่นเลยนะครับ จะเป็นตัวกรอดจิ๋วของแคมป์สวัสดนะครับ นี่ ตัวนี้จะเปิดข้างนะครับ นี่ นะครับ ส่วนอีกตัวจะเป็นตัวข้างเต็มนะครับนี่จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ นะครับของแบรนด์แคมป์สวัสดเหมือนกันนะครับ นี่กรอดจิ๋วตัวนี้จะมีกระเป๋า ซิปหน้าเหมือนกันนะครับ รายละเอียดทั้งสองอย่างก็เหมือนกัน นะครับแต่ตัวนี้ดีอย่างหนึ่งตรงที่ปลดกระเป๋าด้านหน้าได้นะครับนี่ตัวนี้นะครับ นี่ถอดได้ครับ นี่ครับ จะประมาณนี้ก็ส่วน arm นะครับ arm ตัวนี้ก็จะแถมให้ไปเลยนะครับ นะ แถมให้ไปเลยนะครับด้านหลังก็เหมือนกันครับโพลิสนะครับเฉพาะ เจ้าพนักงานนะครับ ตัวนี้มา จัดโปรแบบจุๆให้นะครับจะมีตัวแผ่นเพลทแรปเตอร์ 3A นะครับหลวงพ่อ 3A นะครับ นี่ ผลิตเดือน มกรานะครับ ล่าสุด นี่ 3A น้ำหนักเบาน้ำหนักเพียง800 กรัมเท่านั้นเองนะครับต่อ1คู่นะครับ เสร็จตัวจะเป็นแผ่นเพลทเหล็กนะครับ นี่ครับเหล็ก ขนาด2มิลนะครับ ขนาด2มิลน้ำหนักเบ็ดเสร็จจะอยู่ที่ประมาณเกือบ2โลนะครับต่อ1คู่นะครับ นี่ประมาณนี้คร่าวๆนะครับคร่าวๆ ถ้ารายละเอียดผิดก็ขอโทษด้วยนะครับก็ทักแชทตอบแชท ในกล่องข้อความทีหลังได้นะครับทักกันเข้ามาได้นะครับ นี่2เซตนี้นะครับจัดโปรแบบ จุๆไปเลยนะครับสามารถเลือกแผ่นเพจจะเป็นแรปเตอร์หรือจะเป็นเพจเหล็กก็ได้นะครับ นี่ ด้านหลัง arm แถมให้นะครับ เฉพาะเจ้าหน้าที่ตำรวจเท่านั้นนะครับหรือทหารปกครองก็ได้ครับ แต่ arm นี้ ไปเปลี่ยนเอาเองนะครับหรือจะไม่เอาก็ได้นะครับ นะหรือจะให้ผมเก็บไว้นะครับ อ่ะตัวนี้จะอยู่ที่ เป็นแผ่นเพจแรปเตอร์นะครับจะอยู่โปรอยู่ที่คิดราคาเลยนะครับ จะอยู่ที่เซตนี้นะครับ เซตนี้นะครับ อยู่ที่ 1,000 จุด 4,100 บาทนะครับ 4,100 บาทเซตนี้นะครับ เซตนี้นะครับ สนใจแคปหน้าจอได้เลยนะครับ นี่ จัดไป นะครับในกรณีที่ลูกค้าเลือกแผ่นเพจ แรปเตอร์นะครับ นี่เบามาก นะครับ ที่ผมใส่นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ นี่เปิดข้างนะครับ นี่นะครับ แร็พเตอร์ขนาด10 คูณ 12 นิ้วนะครับ นะ ก็เป็นเพลทเหล็กก็เหมือนกันนะครับ อ่ะต่อไปจะเป็นราคาของ แผ่นเพลทเหล็กนะครับนี่เหล็กสแตนเลสญี่ปุ่นนะครับขนาด2 มิล นะครับ เซตนี้จะอยู่ที่ 2,100 บาทครับ 2,100 บาทพร้อมส่งฟรีทั่วจังหวัด นะครับของประเทศไทยนะครับ สนใจติดต่อสอบถามทักแชทคุยได้นะครับเบอร์โทรติดต่อ 092-480-7876 นะครับหรือ Messenger หรือติดต่อ ID Line ผมก็เบอร์นี้เลยนะครับ นี่ หมดไม่มีอะไรก็ นะครับจัดโปรก่อนกุมภาพันธ์ หมดเขตสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับนะ สนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับวันนี้ก็จะส่งให้1ชุดไปแล้วนะครับ นะฝากคลิปนี้ด้วยครับฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งตามให้แท้งโพลิสและช่อง YouTube PP Family ด้วยครับไว้เจอกันใหม่ใน คลิปหน้าสวัสดีครับ ย่า โอ้